เขาจะมีเวทมนต์ซึ่งเสกให้พวกเหล่า Monster High เนี่ยมีหางนางเงือก
อ่ะฮะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เอกก็ยังอยู่ที่ร้านพี่ไบค์นั่นเองนะคะ ที่ร้าน Pony ที เอช Shop ค่ะ แล้วก็ เอ๊ะ อะไรเอ่ย นี่ ตามสัญญาค่ะ เพราะวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของ Monster High นี่ปิ้ง
เย้สวัสดีคร
อั่า
บสวัสดีครับ
ก็เราไม่ยืนคุยเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวเราไปนั่งคุยเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่า
โอเค มาค่ะพี่ไบค์
ครับผมอ่ะให้ถือตัวหนึ่งก่อนอันนี้จะเป็นเหมือนไมค์ของเรานะฮะ
โอเค โอเค
คือ Monster High เนี่ยเขาจะมีรุ่นที่เรียกว่า Great Scaler Reef นะครับก็คือเป็น
อ่าฮะ
<coughs> เป็นรุ่นที่เขา <coughs> สำลักน้ำลายลงไปใต้ทะเล
อืม
นะครับแล้วก็ได้เวทมนต์ของตัวนี้
ว้าวตัวนี้มีเวทมนต์
อ่าตัวนี้นะชื่อ Posereef เป็นลูกของโพเซดอน
อ่า
อ่าเขาจะมีเวทมนต์ซึ่งเสกให้พวกเหล่า Monster High เนี่ยมีหางนางเงือก
อ่าฮะ โอเลิศ
อ่าเลิศมากแต่ว่าเนี่ย
อืม
character ในเรื่องนางเนี่ยตลกมากคือนางจะเป็นแบบว่าสมมติว่า
อยู่ในเชิญยิ้ม ไม่ใช่
เออใช่ คือนางจะแบบว่าอยู่ๆนางก็จะเป็นแบบพูดเรียบร้อยไงทุกคน <laughs> แล้วก็แบบอยู่ๆก็จะลายขึ้นมา
เอาเหรอ
ใช่นางจะทั้งลายทั้งดีทั้งร้ายทั้งดีอู้แบบตลกอ่ะ
อารมณ์แปรปรวนอืม
ใช่อารมณ์แบบบทเป็นเป็นไบโพล่า
<laughs> ต้องเอกต้องไปหาดูเนาะ
นะครับ ใช่ใช่สนุกมากเลยภาคเนี้ยอ่ะแต่อ่ะงั้นงั้นโชว์โชว์ที่เป็นรุ่นของ
โอเค
Great Scaler Reef ก่อนละกัน
โอเคค่ะ
นะซึ่งวันนี้พี่ไบร์ทมีมาโชว์ทั้งหมดห้าตัว
ห้าตัว
ใช่ก็คือตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้จะเป็น
อ่าตอนนี้
อ่าชื่อโพซี่
อ่าฮะ
นะครับนะครับก็จะเป็นผมสี
ผมสีม่วงม่วงฟ้าฟ้า
ใช่นะครับนี่
เนาะ เพราะมันเห็นหน้าเราอยู่ที่มันเลยไม่โฟกัส
นี่ไง
<laughs> โอเค
อ่ะ
อืม
ได้ยังได้ยัง
โอเค
<laughs> นะครับอ่าอันนี้จะเป็นหน้าของโพซี่ลีฟนะครับ
อ่าฮะ
นางสวยมากก็คือพวกเขาเรียกว่า accessory จะเป็นปะการัง
ปะการัง
ใช่ครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าตรงพวกหอยปูปลาที่เป็นก้างปลาที่ติดอยู่ตามลำตัวเนี่ย
ค่ะ
เวลาปิดไฟแล้วเรืองแสงด้วย
ว้า
อ่า
ว
ก็คือจะมีความเป็นแบบเหมือนอยู่ใต้ทะเลไง
อ่าฮะ
อ่าประมาณนั้น
ทีนี้เราต้องปิดไฟไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เราเราเราต้องไปทำเรื่องกับห้างให้เขาปิดไฟ
อ่าฮะ เรื่องใหญ่เนาะโอเค
<laughs> เรื่องใหญ่ อ่าแล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นตัวทอร์ไลแต่ว่าเด็กๆชอบเรียกทอรพี
อ่าฮะ ทรพี
<laughs> ทอร์ไลนะครับ
อ๋อ มีตัวสีส้ม
ใช่ซึ่งนางเป็นแมวจริงๆนางเป็นแมวใช่นางก็เลยเป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกปลาสิงโตอ่ะอ่านะครับก็จะมีครีบแบบนี้นะครับ
เอาเป็นแมว อืม อ๋อ
ให้ดูฟึบอ่ะเราต้องต้องเราหน้าเราออก
อ่า
อุ้ยสวยมากคือคือสีนางจะเป็นสีแบบนีออนนะครับ
สวยสวย อ่าฮะ
อ่าเป็นสีสะท้อนแสงประมาณนั้นนะครับแล้วก็เป็นลายเสือแบบนี้ซึ่งตัวโทรไลเนี่ยส่วนที่เรืองแสงน่าจะเป็น น่าจะเป็นสร้อยคอหรือไม่ก็ก็ตรงครีบหางพี่จำไม่ได้น่าจะครีบหางเนาะ
ต้องคีบหางอ่ะ น่าน่าจะเพราะว่าดู
อ๋อน่าจะครีบหาง
ดูดูโปร่งแสงอ่ะฮะ
ใช่แล้วก็คือข้อดัดของนางนะครับก็คือดัดได้แบบนี้เลยก็คือเหมือนแบบว่า
ว่ายน้ำได้จริงอืม
ใช่เหมือนว่ายน้ำได้จริงแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงมือนะครับก็จะเป็นครีบปลาด้วย คือมือจะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆก็คือมือเขาจะเป็นเหมือนครีบปลาแบบนี้
อ่ะฮะ
นะครับนี
โอ่้
แล้วก็เมคอัพก็คือจะมีความเป็นเหมือนแบบเป็นปลา
อ่ะฮะข้างหลังคืออะไรครับปีกหรืออะไรเอ่ย
ใช่เพราะว่าปลาปลาสิงโตเนี่ยเขาจะมีปีกเขาจะมีปีกแบบนี้
อืม
ก็คือเหมือนเขา inspiration มาจากปลาจริงๆเลย
อืม
นะครับ
อ่ะค่ะ
แล้วก็มีตัวลากูน่า
ลากูน่า
ลากูน่าก็จะเป็นปลาเขาเรียกว่าปลาแมงป่องมั้งครับรู้สึก
แมงป่องเนาะ
ใช่คือเขาเรียกว่าปลาแมงป่องปล่องป่อง นะครับอันนี้เนี่ยก็คือ
<laughs> อ่ะฮะ
ตัวตัวปีกนะครับเวลาปิดไฟจะเรืองแสงด้วยนะครับปีกด้านหลังแล้วก็เป็นลากูน่าที่สวยมากคือเด็กๆชอบลากูน่ารุ่นนี้เพราะว่าสีของเมคอัพนะครับแล้วก็สีผมที่ให้มาเนี่ยสวยมาก
อืม สวยสวยพี่เอกดูแล้วเนี่ยก็คือแบบเออยังชอบเลย
เนาะส่วนใหญ่ก็คือชอบตัวนี้มากที่สุดในบรรดา
เอ อ ที่เป็นตระกูลอ๋อรุ่นนี้
ของรุ่นนี้ใช่เพราะว่าอาจภาคนี้ก็คือลากูน่าเขากลายเป็นนางเอกด้วย
อืม
อ่าเพราะมันเป็นภาคที่ต้องลงไปใต้น้ำไง
อ่ะฮะ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ น่ารัก
ใช่แล้วก็คีบคีบคีบหางสวยด้วยนะเห็นไหมมันจะเป็นโค้งๆมนๆ
ตัวต่อไปนะ อ่ะใช่ใช่ใช่เออ
ใช่คีบหางจะเป็นแบบโค้งๆมนๆงอๆนะครับ
อ่าฮะ
สวยมาก
อืม
ตัวต่อมาก็จะเป็นแดกคิโลล่านะครับ
แบคคิลอร่า
ซึ่งแดกคิโลล่าของเราเป็น นางเงือก
นางเงือก
ที่เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกอ๋อ
อ่านะครับก็คือหางข้างล่างเขาจะเป็นเป็นปลาหมึกนะครับแบบนี้ เราต้องเอาเราต้องเอาหน้าเราออกใช่ไหม
อ่ะ อ่ะฮะ
<laughs> นะครับแล้วก็ปีกด้านหลังที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยเขาก็จะเรืองแสงได้ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็
มีภาพตัวอย่างด้านหลังเนาะ
ใช่อ่าให้ดูเนี่ยภาพตัวอย่างด้านหลังก็คือเป็นอันนี้
อ่า อื
นะครับ
ม
นี่น่ารักมาก
มันจะคล้ายๆกับตัวร้ายในเรื่อง The Little Mermaid ไหมคะที่เป็นปลาหมึกแล้วมี
อ่าอ่าก็คือเป็นปลาหมึกพันธุ์เดียวกันแต่นี่แค่ไม่เป็นตัวร้ายเท่านั้นเองจริงๆตัวร้ายของภาคนี้ก็เป็นปลาหมึกเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ก็คือเป็นลูกของคาเคนรู้จักคาเคนปะ
อ่ะฮะ โอเค อืม คาเคนคาเคนอันนั้นแหละค่ะ
คาอ่านั่นแหละคาเคนนั่นแหละคาเคนที่เป็นปลาหมึกยักษ์อ่าก็คือลูกของปลาหมึกยักษ์ชื่อคาร่าซึ่งนางเนี่ยมันทะเลาะกับกับลากูน่า
<laughs> อ่า อืม คาร่าเดี๋ยวก่อนเหมือนวงดนตรีลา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  ข้ามค่ะ
one two three four อะไรสักอย่างปะ
อันนั้นอันนั้นโฟมิเนตอันนั้น
<laughs> อ้าวเหรออ้าวเหรอผิดเหรอผิดเหรอ
เอาผิดผิดผิด
โอเคและตัวสุดท้ายก็คือนกสองหัวเอ้ยไม่ใช่ปลาสองหัว
โอเค ปลาสองหัว
นะครับตัวนี้จะเป็นลูกของไฮดราไฮดราก็คือเป็นสัตว์ในเทพนิยายที่มันจะมีแบบ
อืม
หลายๆหัว
อ่าฮะ
นะครับตัวนี้ก็เลยมีสองหัวนะครับ
สองหัวห้า
ใช่เป็นแบบปลาสองหัวนะครับชื่อว่าเพร์ลกับเพอร์รี่นะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยจุดที่เรืองแสงจะเป็น
คีบเนาะคีบด้านข้างอืม
ครีบข้างๆนี่ครับจะเป็นครีบด้านข้างแบบนี้สองอัน
อ่าฮะ
นะอุ้ยด้านนี้นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
<laughs>
นะครับนี่ก็สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้
นี่ อ่าฮะแต่ยังไม่หมดนะเอกว่า
ใช่
ขาดตัวผู้ชายด้วย
ใช่ตัวผู้ชายเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้อยู่ใน
อืม
ในน้ำ
ในน้ำอืม
แต่เขาจะอยู่ในโรงเรียน Monster High เลยก็คือเป็นตัวพิเศษที่เหมือนแฟนคลับเอาโหวตให้ทำตัวนี้
อ๋อเหรอ
อ่าตัวนี้เขาก็เลยเหมือนแทนแทนเป็นเป็นตัวแทนของคนพิการด้วย
อืม
อ่าเพราะว่าเขาเป็นปลาที่นั่ง
นั่งอยู่ในรถเข็น
ใช่นั่งอยู่ในรถเข็นนะครับเป็น
อ่ะฮะ
Okay.
ผู้ชายแบบนี้นะครับ
เออจะเรียกว่านายเงือกก็ได้เนาะ
ใช่เป็นนายเงือกเป็นผู้ชายนะครับกล้ามเป็นมัดมากๆเลย
ประหนึ่งว่าเป็นพี่เอกอะแต่พี่เอกมีพุงนั่นเอง
<laughs> แล้วก็อุปกรณ์ของเขาเนี่ยดีมากๆเลยทั้งกระเป๋าด้านหลังตัวรถตัวล้อนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวอุปกรณ์ตัวแว่นตาคือแบบว่าตัวนี้ทำออกมาดีมากๆคือแฟนคลับเป็นคนโหวตนะ
อืม อ่ะฮะ อืม
เป็นคนโหวตให้ทำตัวละครตัวนี้คือเขาเปิดโหวตขึ้นมาแล้วตัวนี้ชนะก็เลยได้เอามาทำเป็นตุ๊กตาหายากมากๆตอนนี้ฟลุกมาได้ในร้านเนี่ยประมาณสี่กล่องตอนนี้เหลือแค่สองแล้ว
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ๋อเหลือสองกล่องนะจ๊ะสำห่รับนางเงือกนายเงือกตัวผู้ชายนะ
ใช ใช่แล้วก็จริงๆตอนที่พวกลากูน่าลงไปในน้ำเนี่ยเขาไปเจอตัวนี้ด้วยนี
โอ่
เป็นน้องสาวของลากูน่าซึ่งตอนแรกเนี่ยเด็กๆไม่รู้ว่าลากูน่ามีน้องสาวด้วย
้ ค่ะ
นะน้องสาวเขาชื่อว่าเคลปี้นะครับ
อืม
จะเป็นแบบว่าเด็กตัวสีม่วงๆแบบนี้นะครับน่ารักมาก
อ๋อ กล่องนี้มีทั้งหมดสองตัวเลยนะคะคุ้มสุด
นะ ใช่ก็คือคุ้มมากคือราคาเนี่ยแทบไม่ต่างกับกล่องราคาตัวเดียวเลยใช่แต่ว่าได้ถึงสองตัว
ๆตัวเดียว อ๋อเลิศ
แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเขาเรียกว่าเขาลดทอนบางอย่างในเสน่ห์ของ Monster High ลงไปนิดนึงก็คือว่าปกติ Monster High เนี่ยเขาจะมีข้อต่อทั้งตัวแต่ว่ารุ่นที่มาเป็นแพ็คคู่แบบนี้เขาจะตัดข้อต่อออกไปก็คือจะเป็นข้อต่อแบบบาร์บี้นะครับแต่ก็น่ารักเหมือนกัน
อ่ะฮะ อ๋อ อืม น่ารักน่ารักเล่นได้
ใช่ ใช่
อ่ะฮะ
ถ้ากับพี่เอกดูแล้วเนี่ย Monster High ดูดูมาแล้วเนี่ยลองดูจากที่สังเกตดูแล้วชอบตัวไหนมากที่สุด
จริงๆถ้าชอบนะ
อ่า
ชอบ ถ้าชอบด้านบนนะถ้ามองมองด้านบนจะชอบตัวสองสองหัว
อ่ะ อ่ะมองด้านบน ชอบสองหัวทำไม
ใช่ เพราะว่า
เพราะว่าสองหัว
ไม่ใช่
<laughs>
คือด้วยความที่ว่าครึ่งบนอะ
อ่ะ
หน้าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือดูดูการการแต่งตาหรืออะไรมันค่อนข้างจะสวย
อ๋อ
เนาะอ่าถ้าให้ดู
ทั้งตัว
ทั้งตัวเอกชอบ ถ้าเป็นหางเอกชอบตัวตัวเนี้ย
ตัวผู้ชายตัวนี้เฟนิแกนชื่อเฟนิแกนนะครับเพราะว่ามันมีความเป็นหางเงือกเลย
ตัวผู้ชายใช่ ใช่มีความเป็นหางเงือกก็เลยชอบตัวนี้เออชอบชอบข้างครึ่งล่างของตัวนี้
อ๋อ ชอบครึ่งล่างของตัวนี้แต่ชอบครึ่งบนของตัวนี้อ๋อ่มีความแบบว่าฟิวชั่นเล็กๆและได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีหางเงือกใหม่มาด้วย
ใช เป็นเอ่อเอาไปทำสีใหม่
อ๋อ
อืมก็คือ ที่เอกเคยใส่หางนางเงือกทำนางเงือกเดอะซีรีส์ไปอะค่ะตรงนั้นอะมันสีมันถลอกนิดนึงก็เลยไปทำสีใหม่แล้วก็วันที่สิบเสาร์เนี้ยจะเป็นการรวมตัวเหล่าเหล่านายเงือกและนางเงือกอะที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
อ่าอ่า อ๋อ อ่าโอ้โหเลิศเลิศเลิศ
อื ม ก็จะมีแต่แบบนางเงือกเยอะแยะมากมายเลยรวมทั้งเอกด้วย
ไปด้วยเหมือนกัน
ไปด้วยไปด้วย
และแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมาฝากน้องๆ
แน่นอน
เพราะฉะนั้นใครอยากดูก็ต้อง
ตามไปดูที่ช่อง Super Days
น่านะฮะและใครชอบคลิปนี้วันนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ รักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้ฝากร้านพี่ใบด้วยนะคะ
ครับผมก็ ร้าน
Pony T Shop มา
ครับชั้นหกพาณิชย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
<laughs>